บ่าวไทญ้อมักเลาะอีกเช่นเคยครับ <coughs> มื้อนี้มีหมูน้ำตกครับ โอ้โห น่าทานมากเลย แล้วก็มีไก่ใต้น้ำครับ ไก่ใต้น้ำ ผักกับก็จะมีแตงกวา แล้วก็มะเขือ มาครับ มากินข้าวด้วยกันเลย พี่น้องเอ๋ย มาเด้อ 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 กินข้าวพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันพี่น้อง ต้องเอาหลายอย่างหาพี่น้อง กินข้าวด้วยกัน โอ้ บ่แม่นสิเป็นไข้แล้วบ่นี่ หมูน้ำตกครับ หมูน้ำตกยั่วๆ เลย โอ้ คือจามวะ มันเป็นไข้ได้นี่ เนาะ อร่อย จามเนาะบัดนี้เนาะ อร่อยมาก หมูน้ำตกครับ หมูน้ำตกครับ หมูน้ำตกยั่วๆ ครับ ทำกินเองครับ อร่อยมากเลยครับ อร่อยมาก อันนี้ไก่ใต้น้ำครับ ทำเองเหมือนกัน เอาแต่อก ไก่พันธุ์ครับ บ่แม่นไก่บ้าน ซื้อมาจากตลาด แต่อกเน้นๆ เลย อื้อหือ น้องเอ้ย แซ่บมาก มาครับ มากินข้าวนำกัน กับผู้บ่าวไทญ้อ แซ่บมากเลย แซ่บมากมายมหาศาล ชอบกินผักครับ แซ่บมาก อร่อยมากเลย ไข่ใต้น้ำครับ ไข่ใต้น้ำ ไก่เน้นๆ แซ่บมาก เป็นหน้าจะบอก หมูน้ำตกครับ หมูน้ำตก หมูน้ำตกเน้นๆ ครับ แซ่บมาก อร่อยมาก โอ้ย อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย กินอะไรเขาก็ได้ ยากอยาก แซ่บมาก เอาแล้ว อิ่มแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้ แซ่บมาก ขอโทษขออภัยครับ <laughs> จะเสียมารยาท โอ้ย เสียดายเว้ย กินมันหมดก่อนพี่น้อง สิได้เข้ามา ก็อิ่มแล้ว เสียดาย กินมันหมดก่อน มันทุกข์มันยากเฮ็ดนา เฮ็ดไร่เฮ็ดนา กูสิเข้าใจข้าวแต่ละเม็ด ค่าไถนาก็แพง ค่าเกี่ยวก็แพง ไผสิไปสีข้าวอีก สอบละ 5 บาทอีกบัดนี้ เสียดาย กินมันหมด อิ่มก็ยาก ดีกว่าไปถิ่ม อ่ะ คำสุดท้ายแล้วพี่น้อง จวดครับ แซ่บมาก มีเส้นผมบัดนี้ เอ้า เย็ดโด้ ผมคือว่าผมคือสั้นอยู่ มาแต่ไสน้อ มากับเนื้อไก่บ่ บ้า <laughs> อีมันจะเห็นเส้นผมไหม โอ้ เอา คลิปนี้ไว้พอส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ ไผเบิ่งอยู่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ พะนะ มีที่เพจด้วยนะครับ มีเพจด้วย ผมมีเพจนำเด้อ ผู้บ่าวไทญ้อมักเลาะ ยอ ผู้หญิง ไม้โท ออ่างนะครับ รูปโปรไฟล์ชื่อเดียวกันกับยูทูบครับ เอา คลิปนี้พอแค่นี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ โอ้ ขอบคุณที่คนดูนะครับ 19 คนดู ลงไลฟ์ก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ ฝากไปกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับ ผู้บ่าวไทญ้อมักเลาะนะครับ พี่น้อง 19 คน ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ